ต้องการสาวมาถึงเรื่องอะไร ถึงเรื่องชราและมรณะ แก่และตาย พระองค์ต้องการเอาชนะความตายไม่ต้องตายอีกต่อไปทำได้ยังไง ทุกคนในห้องนี้ตายหมดไหม อนาคตตายหมด ไม่เหลือ นะ แต่พวกเราวันนี้มีองค์ความรู้ที่จะแก้ปัญหาที่กำลังเกิดในอนาคตของพวกเราหรือยัง ยัง ใช่ไหม ยังไม่รู้วิธีแก้ตายเอ้ยจะแก้ตายยังไงวะเนี่ยใช่ไหม แต่แก้ปัญหาทุกเรื่องได้หมดเลยกิจการงานอะไรต่ออะไรแต่ลืมแก้ปัญหาเรื่องตาย นะ ปล่อยตายกันไปทีละคนสองคนเนาะ วันนี้เรามาแก้ปัญหาเรื่องตาย เมื่อพระองค์รู้หลักการตรงนี้แล้วพระองค์ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ดังนั้นความตายต้องเกิดแต่เหตุจริงไหม ความตายจะเกิดมาเลยมีขึ้นมาลอยๆไม่ได้ ต้องเกิดมาแต่เหตุ เหตุเกิดของความตายคืออะไร เนี่ย คิดออกไหม เนี่ย ให้ดูนะ อันนี้กระดาษขาดใช่ไหม ทำไมกระดาษต้องขาด นะ มันบาง อย่างนี้มันหนามันไม่ขาด <laughs> มันเหนียวแต่ไม่ใช่เพราะอันนี้ไฟลนก็พังเหมือนกันใช่ไหม เพราะมันมีกระดาษมันเลยมีกระดาษขาดจริงไหม ถ้าไม่มีกระดาษจะมีอะไรมาขาดมีไหมไม่มีแต่เพราะมันมีกระดาษ มีกระดาษขาด ใช่ไหมเนี่ย ดังนั้น การขาดเนี่ยคือความเสื่อมจริงไหม แล้วมันหยุดเสื่อมไหม ไม่หยุดเสื่อมได้เรื่อยๆลมพัดเปียกน้ำไฟลนก็ขาดได้ใช่ไหม เวลาเสื่อม เรื่อยๆรูปร่างมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยน พระองค์เรียกเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยว่าทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอด การเปลี่ยนแปลงการที่มันเสื่อมเนี่ยเรียกวโยวโยแปลว่าเสื่อม เสื่อมปรากฏ นะ เสื่อมมันจะปรากฏได้เพราะมันอะไรมีมาก่อน เพราะเกิดจริงไหม ถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษเสื่อมไหม ไม่มีดังนั้นกระดาษต้องเกิดมาก่อนใช่ไหม เกิดเนี่ยพระองค์เรียกว่าอุปปาโทหรืออุบัติคือเกิด อุปปาโทปัญญายติปัญญายติแปลว่าปรากฏอุปาโทคือเกิดเกิดปรากฏ มันมีกระดาษมาแล้วปุ๊บ สิ่งที่ตามมาจากการเกิดปรากฏคือ เสื่อมปรากฏวโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ และเสื่อมแล้วเนี่ยมันไม่ได้หยุดเสื่อมมันเสื่อมเรื่อยๆ คือทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติ แล้วสิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆเนี่ยที่สุดหมดไหม หมด พอมันหมดแล้วเนี่ยเรียกอะไร นิโรธความดับ หรือมรณะ ในกอตาย ถูกเผาร่างแตกสลายไปอันตรธานไปหายไปดับใช่ไหมดับ รูปร่างก็เรียกว่าตาย กระดาษเรียกว่าเสื่อม นะร่างกายก็เรียกว่าแก่ ผมหงอกขาวหนังเหี่ยวย่นฟันหลุดร่วง นะ ร่างกายเราก็เสื่อมไปใช่ไหมแต่ก่อนเราก็เป็นเด็ก หน้าตาก็สะสวยเดี๋ยวนี้ก็ ร่วงโรยไปแล้วใช่ไหม ใส่แว่นใส่ฟันปลอมนะ ผมเผ้าก็งอกขาวแล้วใช่ไหม เตรียมตัวตายแล้ว เนี่ย ดูแล้วนี่ก็เหลือกันไม่กี่ปีแล้วเนี่ยนะ <laughs> เหลือกันคนละนิดคนละหน่อยนะ เนี่ยค่อยๆล่วงโรยไปใช่ไหม ดังนั้น เมื่อมีเกิดจึงมีเสื่อมเมื่อมีเสื่อมจึงมีดับ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ใช่ไหม เมื่อเกิดมีเสื่อมจึงมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งการเกิดความเสื่อมจึงเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าการเกิดไม่มีความเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้ นะ เมื่อเสื่อมมีอะไรจะมีดับจะมีใช่ไหม ถ้าไม่มีเสื่อมจะมีดับไหม ไม่มีดับ ดังนั้นความดับมันมาจากอะไรเสื่อมใช่ไหม แล้วเสื่อมมาจากอะไรเกิดใช่ไหม เรามีปัญญาแล้วใช้ได้เยี่ยมมากเลย นะ นี่คือปัญญาเห็นสัจจะความจริงของโลก นะ มีเกิด มีเสื่อมมีดับ และอาศัยกันเกิดขึ้นนะ ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพระองค์เรียกมันว่า ปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันคือเกิดธรรมคือธรรม ธรรมที่เกิดแต่เหตุ เสื่อมต้องมาจากเหตุคือเกิด ใช่ไหมหรือดับต้องมาจากเหตุคือเสื่อมเสื่อมต้องมาจากเหตุคือเกิด ดังนั้นความดับคือความตายเนี่ย ถ้าการเกิดไม่มีเนี่ยความตายจะมีได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมนี่ พระเจ้าจึงเน้นไปที่ ให้หยุดการเกิดดับการเกิดให้ได้ ถ้าการเกิดดับได้ปุ๊บเนี่ยการตายมีไหม ไม่มี ความตายอันตรธานนิรุชติอันตรธาน นะ หมดไป เห็นไหม